มื้อนี้คิดอยากกินแกงลูกผักหวานป่าค่ะ พอดีหมวยได้ไข่มดแดงมาจากตลาดสองหมก ก็เลยจะพาพี่น้องมาเฮ็ดแกงลูกผักหวานป่าใส่ไข่มดแดงเนาะจ้ะ ขั้นตอนแรกเฮาก็มาเตรียมเครื่องกันเลยค่ะ เครื่องนี่ก็หมวยจะตำหอมแดงกับพริกสด แล้วก็ใส่เกลือลงไปนำหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ต้องบอกก่อนว่าแกงลูกผักหวานป่านี่หมวยเฮ็ดเทื่อแรกเลยเด้อค่ะ พอดีหมวยใส่หน่อไม้ลงไปนำหน่อยหนึ่ง ก็จะแกงแบบแกงหน่อไม้เลยค่ะ ตำเครื่องแล้วก็มาตำข้าวเบือค่ะพี่น้อง ข้าวเบือก็คือข้าวสารข้าวเหนียวแช่น้ำเด้อค่ะพี่น้อง ตัวนี้หมวยแช่น้ำไว้ประมาณ 15 ถึง 20 นาที แล้วก็เอามาตำค่ะ เตรียมเครื่องแล้วก็มาตั้งหม้อใส่น้ำยานางลงไปค่ะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะพี่น้อง หน่อไม้ก็หน่อไม้ของเฮาเองเนาะค่ะ พอดีแกะกินกับน้ำพริกถุงหนึ่งแล้วเหลือสองหน่อก็เลยเอามาใส่นำค่ะ แล้วก็ใส่บักอึน้อยลงไปค่ะพี่น้อง หมวยจะใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อนเนาะค่ะ ตามด้วยตะไคร้ทุบแล้วก็เครื่องที่เฮาตำไว้ค่ะ ปรุงรสชาตินี่ก็ตามชอบเลยเด้อค่ะพี่น้อง หมวยก็จะปรุงง่ายๆเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไป ตามด้วยน้ำปูร้าพาแซ่บของเฮาค่ะ แล้วก็ข้าวเบือที่เฮาตำไว้ลงไปค่ะพี่น้อง ข้าวเบือนี่ก็สิซอยเฮ็ดให้น้ำแกงเป็นข้นๆน่ากินเนาะค่ะ จากนั้นหมวยก็สิใส่ดอกบักอึลงไปนำ ดอกบักอึก็คือดอกฟักทองเนาะจ้ะ เพิ่มความแซ่บด้วยลูกโดดหน่อยหนึ่ง แล้วก็เห็ดฟางค่ะ พี่น้องก็สิว่าใส่เห็ดหลายปานนี้ สรุปมันแกงเห็ดหรือแกงลูกผักหวาน เอิ้นได้เบิดค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิเอิ้นว่าแกงลูกผักหวานรวมมิตรเนาะจ้ะ เฮ็ดกับข้าวนี่มันก็บ่มีสูตรตายตัวเนาะค่ะพี่น้อง เฮามักกินหยังเฮาก็ใส่ลงไปเลย เพราะว่าส่วนตัวหมวยก็เป็นคนเฮ็ดกับข้าวบ่เก่ง แต่ว่าอาศัยว่าเฮาเบิ่งแล้วเฮามักกินแบบใดเฮาก็ใส่ลงไปค่ะ คาแต่เว้าเผลอแป๊บเดียวลูกผักหวานกับเห็ดก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง จังหวะเปิดฝาหม้อนี่ก็คนดูแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวข้าวเบือสิติดก้นหม้อเนาะจ้ะ คนเบิ่งแล้วก็ชิมรสชาติได้ตามต้องการแล้ว หมวยก็สิใส่ผักกะแยงแล้วก็ผักอีตู่ลงไป จังหวะใส่ผักกะแยงกับผักอีตู่ลงไปนี่บอกเลยว่าหอมสุดๆเลยค่ะพี่น้อง น้ำแกงของเฮาก็ข้นน่ากินมากๆเลยค่ะ บอกก่อนว่าเป็นการแกงลูกผักหวานเทื่อแรกของหมวยเลยเด้อค่ะ ขั้นตอนสำคัญล่ะค่ะพี่น้อง หมวยก็จะใส่ไข่มดแดงลงไป ไข่มดแดงนี่ซื้อมา 100 เด้อค่ะพี่น้อง ได้หลายคักจ้ะ พอใส่ไข่มดแดงแล้วพี่น้องว่าเป็นจั่งใดค่ะ หน้าตาของแกงลูกผักหวานของเฮา ส่วนตัวหมวยว่าแกงของเฮามื้อนี้น่ากินสุดๆไปเลยค่ะ ลูกผักหวานป่านี่หมวยก็สั่งมาโลหนึ่งยังเหลืออีกเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ขอแกงแบบอีสานบ้านเฮาไปก่อน มื้อหน้าหมวยว่าหมวยสิเอาไปแกงใส่กะทิ เฮ็ดคือแกงเผ็ดค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากเบิ่งคอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้แกงลูกผักหวานใส่เห็ดฟางใส่ไข่มดแดงค่ะ ใส่หน่อไม้นำหน่อยหนึ่ง คึดอยากค่ะพี่น้อง นี่ ได้ไข่มดแดงมาแบบสองหมก หมกละ 50 บาท เอามาแกงใส่ นี่ค่ะพี่น้อง ลูกผักหวาน เดี๋ยวให้เบิ่ง แต่แซ่บแฮงค่ะ อันนี้หมวยแกงคือหน่อไม้เลยเด้อค่ะพี่น้อง คึดอยากจ้ะ นี่กินกับข้าวสวยร้อนๆมื้อนี้ บ่ได้นึ่งข้าวค่ะพี่น้อง มีข้าวสวยก็เลยกินข้าวสวย น้ำลายแตก อร่อยมาก ลูกผักหวาน หวานๆ กรอบๆ ค่ะพี่น้อง ละยำถืกไข่มดแดง แตกตุ๊บๆ ในปาก มันๆ หอมผักกะแยงคักค่ะพี่น้อง แจ่วข่า แจ่วข่าน้องจุ๊บแจงค่ะ เอา เทเอาแบบนี้เลย <coughs> จั่งมีแนวแบบว่าได้กินแกล้มกับผักเนาะค่ะพี่น้องนี่ สีกลงเลย คลุกเคล้าแบบนี้เลยค่ะ น้ำพริกข่า น้ำพริกข่าทางภาคเหนือ บักอึน้อย แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง น้ำพริกแซ่บค่ะพี่น้อง เผ็ดสะใจ ลูกผักหวาน ไข่มดแดง อร่อย ยำถืกไข่มดแดง มันๆ ค่ะพี่น้อง ใส่แบบจุกๆ เลย หน่อไม้ ยอดหน่อไม้ล่ะค่ะพี่น้อง เอามาทุบแล้วก็เอามาหั่น กินเหลืออัน กินกับแจ่วสองหน่อก็เลยเอามาใส่นำ อ่อนดี
อันนี้สั่งมาแต่ใน ตต. เด้อค่ะพี่น้อง เผื่อมีคนถามเนาะจ้ะ มีฮอดดอกบักอือค่ะพี่น้อง ดอกบักอือ หรือว่าดอกฟักทอง แซ่บมาก หน่วยผักหวาน หน่วยผักหวานป่า คือกันกับเฮากินลูกผักสาบอะค่ะพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้จะหวานกว่า หวานกว่า หน่วยน้อยกว่า หอมผักกะแยงค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ใส่ทั้งผักกะแยงผักอีตู่ น้ำพริกข่าน้องจุ๊บแจง เผ็ดสะใจค่ะพี่น้อง เหงื่อแตกเลย เป็นน้ำพริกข่าแบบทางภาคเหนือเด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นน้ำพริกข่าแจ่วข่าใส่ปลาร้าบ้านเฮา คนละแบบเด้อค่ะ อร่อย ยอดฟักทอง แกงเองสะใจค่ะพี่น้อง ใส่ไข่มดแดงหลายส่ำใดก็ได้ ไข่มดแดงกะซื้อตลาดพิบูลค่ะพี่น้อง หลายหลายช่วงนี้ จักหน่อยกะอึ่งแหน่ เห็ดเผาะแหน่ เห็ดระโงกแหน่ ของแซ่บตามฤดูกาล อร่อยมาก น้ำพริกก็แซ่บ เผ็ดสะใจ หิวก็เอามาเปิดกินเทื่อละหน่อยค่ะพี่น้อง กินแกล้มกับแกงแหน่ กับเวลาเฮาทอดไข่แหน่จั่งซี้ อร่อย ผู้ใดอยากกินน้ำพริกกะทักเพจน้องเด้อค่ะ อร่อยว้าวกับจุ๊บแจงเนาะค่ะพี่น้อง หมวยบ่ได้ขายเด้อค่ะ อันนี้น้ำพริกข่าของน้องเนาะ มื้อนี้กะได้เมนูแซ่บๆ เนาะค่ะพี่น้อง แกงลูกผักหวานป่า ใส่เห็ดฟาง ใส่ไข่มดแดง ใส่อันบักอึน้อย แล้วกะใส่ยอดบักอึนำ เฮ็ดเทื่อแรกเลยค่ะพี่น้อง แกงลูกผักหวาน เข้าท่าจ้ะพี่น้อง แกงคือเฮาแกงหน่อไม้จั่งซี้นะ ใส่ข้าวเบือ ใส่ผักกะแยง หรือว่าผู้ใดบ่มักผักกะแยงกะใส่ผักอีตู่ ใส่ผักขาก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าส่วนตัวหมวยมักกินผักกะแยงก็เลยใส่เนาะค่ะ เอา คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสะหลวด หรือว่ากินมูมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ